โอเคต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเช่นเคยนะจะมา cast เกม Minecraft ใน mod ไดโนเสาร์กันอีกแล้วนะ แต่ว่าเราจะเล่น hardcore กันนะ ซึ่งออโต้ก็อยากเล่นให้ได้100 วันนะ แต่ว่าผมร้อนเล่นแล้วผมก็ตายไปบ่อยนะผมก็เลยเอาไปว่าอัดแบบเรื่อยๆไปเปื่อยๆแบบนี้ไปผมรู้สึกว่าน่าจะมีความสุขกว่านะ โอ้เกิด biome ที่กูไม่ชอบสุดๆเลย ผมบอกเลยว่าผมเล่น hardcore นี่หลายรอบผมมีประสบการณ์การเล่นมากกว่า300 ปีนะ ไม่ แล้วบอกจะบอกว่าม็อบน่าเกลียดมากโดยเฉพาะ skeleton นะยิงมากกว่า300คัน creeper ระเบิดหลังทีเดียวตายนะไอ้เหี้ยคือต่อให้มึงบล็อกหรือไม่บล็อกนะ แต่ว่ามันก็การบล็อกแค่การ damage จากด้านหน้าว่าเนี่ย ก็สุดท้ายมันก็ต้องตายอยู่ดีด้วย creeper น้องรักกูเกลียดมึง ปุ๊บมันจะโอ้ เฮ้ยยิงโดนกูได้ไงวะ ต้องการขนแกะ เดี๋ยวผมทำที่ล่อแกะก่อน มันเป็น mod นั้นเนื่องจากว่า ผมลง mod Prehistoric Spawn ไปทำให้ไดโนเสาร์พวกดิสปีชีส์ดึกดำบรรพ์มันเกิดนะ แล้วคือมันทำให้พวกสปีชีส์ปกติอย่างแกะหรือวัวอะไรแบบนี้มันหาไม่หายากขึ้นนะ ซึ่งที่ spawn มันจะชื่อว่าอะไร BAT ป่ะ นี่แบบนี้นะ ก็จะมีของหมูของวัว โอลอนี่ตัวเหี้ยอะไรวะ มี เรื่องเราต้องการแกะวัวไก่นะ อันนี้คือสิ่งหลักที่ผมต้องการเว้ย แต่ตอนนี้เราทำได้แต่ไก่ก่อน ไปเราจะมายุ่งต่อไปก็มาทำเอาซีก่อน พยายามผมจะไม่ยุ่งกับไอ้พวกนี้นะ ต่อให้พวกมันจะไม่ตีผมแต่แรกก็เถอะแต่ถ้ามันอารมณ์ถ้ามันไม่ได้กินข้าวหลายๆวันแล้วมันหิวแล้วมันโมโหมันก็จะไล่ขวิดพวกกูนะ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าหีมากนะ <laughs> ว้าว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 แล้วก็ต้นไม้ที่สามารถทำให้เราตายได้นะ มันล้มทับกูตายได้ไอ้เหี้ย ก็ได้มา9อยากได้สัก8อ่ะ จะได้ไก่สัก4ตัวเลย มีปลาไอ้ อะไรเขาเรียกว่าปลาได้ป่าวะ มันคือสิ่งปลาดึกดำบรรพ์เออผมเรียกว่าปลาดึกดำบรรพ์แล้วกัน โอเค ที่รอไก่เรา ไก่มันจะเกิดได้นะ ถ้าเราใช้เป็นอันเนี้ย มันต้องวางในแถวริมน้ำอ่ะ อาตมาเป็นคนบอกผมนะเดี๋ยวถือว่าเป็นอะไรที่มีประโยชน์มาก แล้วก็ตรงนี้มีชูการ์เคน ของรัก มันของรักของข้า มันเอาไปแลกเอเมอรัลด์ได้ดีที่สุด โอเค วู้ เดี๋ยวทำไมไก่มันเกิดอย่างนี้เลยวะแล้วไก่ตัวนึงอะ อุ้ย สปาโลดอน ตัดต้นไม้ล้มทับใส่แม่งเลยมันไส้ เฮ้ย เจ็บไหมพวก ฆ่าแม่งดิ อ้าว สงสัยแล้วมันเหลือน้อยแม่งก็เลยจัดการง่ายวู้กระดูกเยอะแยะเลยเดี๋ยวเรากระดูกมาทำเป็นบนมิวได้มหาศาลเลยเนี่ย เอ้าขนนกไอ้เชี่ยนี่มึงแดกไก่กูเหรอโอ้ no ค่ะ ขนนกขนไก่นี่โอ้ แม่งเอ้ยไก่กูไอ้เหี้ย กูโดนไม่แดกไปแล้วอ่ะ แม่งเอ้ย The is so no apart ช่างมัน ช่างมันเถอะเดี๋ยวก็สร้างตัวใหม่ก็ได้ไปก็ เดี๋ยวสักวันกูจะกลับมากูจะมาล้างแค้นพวกมึงไอ้หน้าหีฆ่าไก่กู อุ้ยเมื่อกี้ไม้ติดไฟ what the fuck สวยงาม แต่พอ and the bat เสือเขี้ยวดาบเหรอต้องใช้แผนลับ ฮิฮิฮิจะตายแน่นอน โอ้ย เชี่ยนี่กัดนะ มันกัดกูนะ ทำไมมันกัดผมอะไอตัวนั้นสงสัยมันรู้ เหรอว่าผมทำต้นไม้ล้มดูดิเชี่ยโคตรสวยทุกคนแต่ว่าสภาพอากาศอย่าให้มันหลอกตาเราครับหนีกลับบ้านก่อนเดี๋ยวตายเอา ต่อไปก็ลองขุดลงไปแล้วกัน เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งทำอยู่ตรงนี้ ตกใจหมดเลยพี่น้อง โอเค โอ้โหนี่มันเรียกว่าถ้ำได้ไหมวะเล็กขนาดนี้เนี่ย โอ้ โอ้ละ no no ตอนนี้มีค้างคาวด้วยทุกคนเห็นปะ อ้าวเจอง่ายไปด้วยเหรอวะ แล้วเราก็เจอกับ เหล็กสักที กูรำคาญว่ะบินไปบินมาอยู่นั่นแหละมานี่ดิ ไอสัตว์บินหาพวกเขาไม่บินมานี่ เอาเนื้อมาแล้วก็เอาหินพวกนี้ไปไว้ในกล่องไง มันก็เยอะแล้วก็เอาฟอสซิลไปด้วย เรากระดูกเอาไว้กับเราเนี่ย Very good nice แล้วก็ทำภารกิจที่เราจะทำในวันนี้ก็คือการล่อแกะนะ ไป ภารกิจการล่อแกะในตำนานเริ่มต้น ต่อไปก็ถึงเวลาแล้วเอา มันต้องวางไว้ตรงไหนวะโอเค ต้องออกมาไกลๆด้วย Very nice dude อ้าวเฮ้ยได้เลยเหรอ ได้ไวจังนี้แต่เป็นแกะตัวเต็มมาด้วยตัวใหญ่ นี่เฮ้ยแกะสองโอ้โหได้โคตรไวเลยมา เย่ เย่ดีเด้มานี่เร็วน้องรัก โอเคกูเชื่อว่ามันคือไม่เป็น มาแล้วกูใช้วิธีนี้ก็ได้อะตอนนี้รอแบบนี้ขึ้นมาไหม เฮ้ยมานี่แกโอ้โหเฮียกดใจตัวเต็มไปโนจะไปไหนแกมานี่ แกมานี่มาเร็วแก เดี๋ยวต้องเปลี่ยนพื้นที่นี้ให้เป็นหญ้าให้หมดด้วยนะ ไม่งั้นมัน แกมันต้องการพื้นที่ในการอยู่เยอะอยู่นะ อย่าไปไหนพวกเข้าไปเข้าไปเข้าไป ต่อไปก็ถึงเวลาผสมพันธุ์กัน เย่ โอ้โห โชคดีเกินไปไหมวะ โอ้ได้มานี่เนี่ยนะคุณหลอก คุณโกหกผม ไม่นะพระเจ้าแกล้งผมแล้วทุกคน พระเจ้ามึงดูมันให้กูเต้ ให้เพิ่มนิดนึงก็ไม่ให้โว้ย ใช่ครับเราจะเอา ฟืบ แปะตีเลยที่เราต้องการ ผมจะสร้างเป็น iron เลไม่ saber อย่าเอา rapier saber ดีกว่า ชิงชิง บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ epic มากครับสำหรับ mod สปาร์ตันนะ damage มันแรงมากนะ บอกเลยคำเดียวว่าแรงมาก การลงเหมืองครั้งนี้เราอาจจะต้องใช้อุปกรณ์เป็นจำนวนมาก ต้องเตรียมเผื่อไว้เยอะๆ ใช้สมองคิด ทำโล่มาด้วย กัน เดี๋ยว หินกูหายไปไหนหมด แล้วผมไม่อยากใช้เหล็กอะ แต่เอามันไป แล้วกูจะเอามาติดตัวทำหาแล้ววะเนี่ย ผมจะทำเป็นชุดเกราะแทนดีกว่า ผมขาดกางเกงก็จะครบ full gear เรียบร้อยแล้ว แค่เราลงเหมืองกันดีกว่าไงเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ ดูรู้สึกไม่ค่อยลงเท่าไหร่เลย ลงมานี้แล้วกัน การตายอะ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะตรงนี้ แต่ขอไม่คนแล้วกัน ขี้เกียจอะ เฮ้ย เชียดปูเคนอาคิเดซอสเจ้าของเนี่ย เดี๋ยวจดไว้ก่อน save ไว้ก่อนนะ ว่าเราต้องทำ chest ใหม่แล้วกันนะ ว่ากูขี้เกียจ โอเคลง เดี๋ยว โอเคลงได้แล้ว ไม่มีอะไรใช่ไหม มันเดินแป๊บๆมันก็หมดทางแล้วอะ ตักลาวามันสิ ตัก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  โอ้ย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  เชี่ย น้ำ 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 เฮ้ย ลืมไปน้ำอยู่นั้น โอ้โห โอ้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 ไอ้เหี้ย น้ำ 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 โอ้ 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 ไอ้เหี้ยเกือบตายจริง ไอ้ แม่งจะตายตั้งแต่วันที่2วันที่3ไม่ได้นะ เย่ได้2 ได้มา7ถือว่าเยอะนะ กลับบังเกอร์แป๊บ แล้วก็ใช้ เอ้า ขนแกะ ได้แล้ว ยังไง ต่อไปก็ เก็บไปแล้วกัน ขอสัก stick ปึ๊บปึ๊บ ทำเป็นวิบอ่ะออกมาขี่ไดโนเสาร์แล้วก็ ไปตกปลาเอาเผื่อแล้วกัน เดี๋ยวอาจจะได้ใช้แค่บอกว่านะ เดี๋ยวนอนกันเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มี NPC ด้วย what บุกเจอบ้าน NPC ตรงนี้ อันนี้เป็นของมอนเหรอโอ้โหเฮ้ยใช้กระดูกแลกได้เหรอ แต่กระดูกมันนะต้องไปฟาร์มหาจาก skeleton มันยากอะ ในบ้านมีเตียงแล้วก็ ขอนี้แล้วกัน <laughs> ของดีนะเนี่ย ไอพวก workbench แล้วมันเนี่ย เจ้าไปเรือเตียงมาดีกว่างั้นขอเตียงแล้วกัน มีกวางด้วยจับกวางดีกว่า มา กวางน้อย จับง่ายนะเนี่ยโอ้ไวด้วย วัดตัวอะไรไม่ไหม้วะอ๋อไม่มี โอ้ไฟไหม้เหี้ยลามจัดเลย โอเค แล้วก็ปล่อยให้มันอยู่แบบนี้ เวลาล่อวัว เดี๋ยวทำ บ้านเป็นหลักเป็นแหล่งหน่อยนะ ดีเซโกเปซิโอซอ ผมว่าเราน่าจะสร้าง ไม่ คอยสร้างแล้วกัน แต่ละตัวที่ได้มานี่เป็นขี่ไม่ได้กันนั้นเลยแต่สเตโกอาจจะขี่ได้ก็ได้สเตโกมันน่าจะขี่ได้อยู่มั้งโอเคทุกคนเอาไว้ว่าเดี๋ยวค่อยต่อกัน part 2แล้วกันนะเดี๋ยว ถ้ามีคนดูเยอะเดี๋ยวค่อยมาทำต่อนะ ตรงนี้ไม่ดูก็ช่างแม่งเลยก็จะทำเลย เดี๋ยวปักเทียนโอเค เอาเนี้ยตายป่ะนะสวัสดีครับ